นัดหมายไว้ก่อนว่า ถ้าตามตารางเนาะ27หน้าเราหยุดใช่ไหมคะ เราก็เจอกันวันที่3นะคะ3สิงหา จบเนื้อหาสำหรับสอบมิดเทอมครั้งที่1นะคะ แล้วก็ จะสอบออนไลน์นะคะ สอบออนไลน์นะคะ ครั้งหนึ่ง ซึ่งก็หวังว่า ในเดือนข้างหน้าหรือ อีก2เดือนข้างหน้าเนี่ยอาจารย์ก็หวังว่ามันจะเรียนได้ตามปกตินะคะ ที่อาจารย์ไม่สามารถ นัดพวกเรามาที่ห้องได้เลย เพราะว่าห้องเรามันค่อนข้างที่จะ เยอะนะคะ เยอะ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ก็เรียนแบบออนไลน์ไปก่อนเลยถ้ายังไงปรับเปลี่ยนยังไงจะแจ้งให้ทราบอีกทีเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะ จบไว้ที่แบบฝึกหัดตรงนี้นะคะ อาจารย์สร้าง ห้องส่งงานไว้ใน Google Classroom แล้วนะ เดี๋ยวจากเช็คชื่อนะคะ จากเช็คชื่อก็เข้าไปถ่ายรูปส่งงานใน Google Classroom ไว้เลยนะคะ จะได้เสร็จเรียบร้อย แต่ใน Google Classroom นี้อาจารย์ตั้งเวลาไว้ก็คือให้ส่งภายในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายังไม่เกินเที่ยงคืนเนี่ยหนูก็ส่งได้นะคะ ยังไม่เกินเที่ยงคืนหนูก็ส่งได้ อาจารย์ให้ deadline ไว้อยู่ที่ วันนี้เฉยๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเช็คชื่อนะคะเหมือนเดิมนะคะ เช็คชื่อเหมือนเดิม ส่วนคนที่เพื่อนคนที่เข้าไม่ได้หรือมีปัญหาอะไรเดี๋ยวทักไลน์มา คุยกับอาจารย์ละกันว่าจะเช็คชื่อยังไงบ้างนะคะอ่ะเข้าไป เช็คชื่อนะคะ ใน Zoom Group Chat เลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะปริ้นในส่วนของรายชื่อเก็บไว้นะคะ save แชทไว้ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวใครถ้าเกิดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็เข้าไป เช็คชื่อนะคะ พิมพ์ใน แชทได้เลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เป็นรหัสประจำตัวพร้อมกับชื่อนักศึกษานะคะ หลังจากนั้นก็ เลิกคลาสได้นะคะ ก็ออกจากซูมกันได้เลย ใครที่เช็คชื่อแล้วออกจากซูมได้เลยนะคะ ก็ไว้เจอกันในครั้งหน้า แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะนัดหมายอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมเข้าไปส่งงานใน Google Classroom นะคะ อาจารย์ deadline ไว้วันนี้นะคะ deadline ไว้วันนี้ ส่วนใครที่ยังไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ ก็ เข้ามาติดต่อขอ ซื้อแบบฝึกหัดกับอาจารย์ได้เลยที่ห้องพักเหมือนเดิมนะคะ โอเคใครเข้าไปเช็คชื่อแล้วหา
อาจารย์คะ ให้เพื่อนเช็คชื่อด้วยได้ไหมคะเพื่อนเข้าไม่ได้แต่อยู่ด้วยกันนะคะ
แคปจอที่เรียนตอนนี้แล้วก็ทักไลน์มาหาอาจารย์ค่ะ
อ๋อค่ะ
แคปจอที่เรียนเนี่ยค่ะ แล้วก็ทักไลน์มาหาอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
โอเค ใครที่อยู่ด้วยกันแคปจอนะคะ แคปจอแล้วก็ทักไลน์มาหาอาจารย์ได้เลยค่ะ
อืมแล้วต้องพิมพ์ชื่อลงในนี้ด้วยไหมคะ
เดี๋ยวอาจารย์จะ ค่ะพิมพ์ชื่อด้วยค่ะ ทักไลน์ด้วย ใครที่อยู่ด้วยกันพิมพ์ชื่อนะคะพิมพ์ชื่อเหมือนเดิมเนาะแล้วก็แคปจอมาเป็นหลักฐานด้วย นะคะ เพราะว่าในแชทมัน แนบไฟล์ได้ไหมในแชทมันแนบไฟล์ได้ไหม แชทมันแนบไฟล์ได้ไหมถ้าในแชทแนบไฟล์ได้ก็แนบมาในแชทเลยค่ะอาจารย์ก็ได้ปริ้นทีเดียว ได้ไหมได้ไหมได้อยู่นะ ทำเป็นไหม ไม่ได้ ได้ไหม
อาจารย์ครับตอนนี้ผมสามารถไปซื้อแบบฝึกหัดกับอาจารย์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ หนูอยู่ไหนอ่ะ อยู่หอเหรออาจารย์อยู่ถึง 4 โมงเย็นนะ
ตอนนี้ผมอยู่มหาลัยครับ
อยู่มหาลัยจ้ะอาจารย์อยู่ที่ห้องพักถึง4 โมงเย็นเลยค่ะ จ้ะ
โอเคครับขอบคุณครับผม
ถ่ายรูปต้องยิ้มด้วยเหรอ <laughs> ถ่ายรูปต้องยิ้มด้วยเหรอ อ่ะใครอยู่ด้วยกันก็ ถ่ายรูปส่งมาในแชทนะคะ ใครเรียนอยู่ด้วยกันก็ถ่ายรูปส่งมาในแชทเลยนะ ส่งมาได้ส่งได้ไหมในแชทส่งได้ไหมส่งไม่ได้ก็ส่งมาในไลน์ นะคะ อ่ะใครเช็คชื่อแล้วออกจาก ซูมได้เลยนะคะใครเช็คชื่อแล้วออกจากซูมได้เลย
สวัสดีค่ะอาจารย์
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอย่าลืมไปส่งงานใน Google Classroom เลยนะคะอาจารย์ตั้งหัวข้อไว้แล้ว
อาจารย์คะของหนูกดส่งชื่อไม่ได้ค่ะในแชท
<laughs>
แคปแคปไปที่ไลน์